สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องดาพารวยทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยก็จะมานะครับ ตามต่อนะครับ ตัวเลขลับวงในนะครับ ก็คือตอนนี้แอดมินก็ได้ตัวเลขลับวงในมาแล้วนะครับ ในวันที่
1 มีนาคม 2565 นะคะ
1 มีนานะครับเมื่อนี้วันที่
นี่วันที่ 18 ค่ะ
18 นะครับเนาะวันนี้วันที่ 18 แอดมินก็ได้ทำคลิปนะครับ ตัวเลขลับวงในนะครับ มาฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับว่าจะได้ตัวใดก็รอติดตามรอชมไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิเขียนลงให้เบิ่งนะครับว่ามีตัวเลขตัวใดแน่นะครับเนาะก็รอชมไปพร้อมกันนะครับ ลับวงในนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะดูแอดฝนเขียนแล้วก็บรรยายให้ชมนะคะ
เป็นลับวงในนะครับ
เดี๋ยวส่องกล้องลงมา
เด่นนะครับเด่นนะครับมี 1นะครับ มี 4 มี 5 มี 7นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขเด่นนะครับ ตัวเลขเด่นนะครับ มาแน่นะครับ 80% นะครับ ตัวเลขเด่นนะครับ มาแน่ 80% นะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวเลขเด่นนะครับ ตัวเลขเด่นนะครับ ก็คือเป็นตัวเลขเด่นนะครับเอาง่ายๆขีดเส้นนะครับ ตัวเลขเด่นนะครับ มาแน่ 80% นะครับ ส่วนตัวเลขรองนะครับ ตัวเลขรองนะครับ ก็จะมี 0 นะครับ 2 3 6 8 9 นะครับไอตัวเลขรองนี่มา 50% นะครับ 50% นะครับ ตัวเลขรองนี่มา 50% นะครับ มา 50% นะครับ ตัวเลขรองนะครับ ส่วนตัวเลขเด่นนะครับก็จะมี1นะครับมี4มี5มี7นะครับ ตัวเลขเด่นนะครับ ตัวเลขรองนะครับ มี0มี2มี3มี6มี8มี9นะครับนี่เป็นตัวเลขรองนะครับ แล้วก็ตัวเลขเด่นจับคู่นะครับเด่นจับคู่ให้นะครับ เด่นจับคู่นะครับ ตัวเลขเด่นจับคู่ นะครับ เด่นจับคู่ก็จะมี4 2นะครับ4 5 4 6แล้วก็5 2นะครับ5 1 5 6นะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวเลขเด่นจับคู่นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขเด่นจับคู่นะครับ ตัวเลขเด่นจับคู่พิเศษนะครับตัวเลขเด่นจับคู่พิเศษนะครับว่า จับ คู่พิเศษนะครับ ก็คือว่าเด่น จับคู่พิเศษนะครับก็มี4 5แล้วก็5 6นะครับ อันนี้เป็นเด่นพิเศษนะครับที่ขีดเส้นใต้ให้นะครับ ก็มี4 5แล้วก็มี5 6นะครับ ส่วนตัวเลขรองนะครับ ตัวเลขรองนะครับ ตัวเลขรองนะครับก็จะมี32นะครับ36นะครับ38นะครับ39นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขรองนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขรองนะครับ เป็นตัวเลขรอง ตัวเลขรองเด่นนะครับตัวเลขรองเด่นมีรองเด่นพร้อมนะครับ32นะครับตัวเลขรองเด่นมี32นะครับตัวเดียวนะครับตัวเลขรองเด่นนะครับ ก็คือ ตัวเลขรองนะครับรองที่มานะครับถ้าจะมานะครับ เพิ่นขีดเส้นใต้3นะครับเพิ่นขีดเส้นใต้3ให้ ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับตัวเลขรองนะครับส่วนผู้ใดนะครับที่ชอบนะครับชอบ1นะครับก็ให้เอา1มาจับใส่0นะครับเป็น10นะครับ 12นะครับ13 16 18 19ได้นะครับหรือจะเอามาใส่13นะครับ นี่นะครับใครที่ชอบ1นะครับก็เอามาใส่13นะครับ ก็คือจับคู่ให้นะครับเอามาใส่13นะครับชอบ4นะครับก็เอามาใส่43นะครับ ชอบ5ก็เอามาใส่53นะครับ ชอบ7นะครับก็เอามาใส่73นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่น ขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ ที่เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ก็คือถ้ามาข้างบนนะครับมักข้างบนก็คือมัก1มัก4มัก5มัก7นะครับก็คือให้เอาตัวเลขข้างบนนี่มาจับใส่ ชุดข้างล่างนี่นะครับต้องเอามาจับใส่ชุดข้างล่างตรงนี้นะครับ เอามาจับใส่ชุดข้างล่างตรงนี้นะครับก็เป็น นะครับส่วน ตัวเลขที่เพิ่นจับให้นะครับที่เพิ่นจับให้นะครับ ก็จะมี42นะครับก็คือ42นะครับ45นะครับ46นะครับ42 45 46นะครับที่เพิ่นจับให้นะครับ แล้วก็จะมี52นะครับ52 51 56นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่นจับให้นะครับเป็นตัวเลข ที่เพิ่นจับให้นะครับส่วนตัวเลขรองนะครับ ตัวเลขรองนะครับรองคือตรงใดนะครับรองคือแถวนี้นะครับนี่นะครับ รองคือแถวนี้นะครับเพิ่นจับให้32นะครับ32นะครับ36นะครับ38 39นะครับ อันนี้คือเป็นตัวเลขรองนะครับตัวเลขรองนะครับ เพิ่นจับให้32นะครับ36 38 39นะครับนี่เป็นตัวเลขรองนะครับเป็นตัวเลขรอง นะครับก็คือว่า ตัวรองนะครับรองเน้นนะครับเน้นพิเศษก็คือ3นะครับ เน้นพิเศษก็คือ3ตัวรองเน้นพิเศษคือ3ตัวเดียวนะครับ3มาตัวเดียวรองอันนี้เป็นตัวเลขรองนะครับรองมาแน่ 50% นะครับมาแน่ 50% นะครับก็เพิ่นได้จับคู่ให้32 36 38 39นะครับตัวเลขรองนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับส่วนมากแล้วตัวเลข ที่จะมาด้วยกันนะครับมาด้วยกันก็จะมา1 4 5 7ตัวเลข1 4 5 7นี่จะมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ตัวเลข1 4 5 7นี่จะมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับบางทีนะครับมาด้วยกัน3ตัวนะครับเพราะว่าเป็นตัวเลข วิ่งนะครับเป็นเด่นวิ่งนะครับเป็นตัวเลขวิ่งนะครับ เป็นตัวเลขวิ่งนะครับก็คือใช้ตัวนี้เป็นเด่นวิ่งนะครับ1 4 5 7นะครับ บางทีมันก็จะมา ด้วยกันนะครับ4 7อย่างนี้ก็ได้นะครับ4 1อย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือจะมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับตัวเลขชุดนี้จะมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับ 45 อย่างนี้นะครับ ก็คือจะมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขชุดนี้จะมาด้วยกันนะครับ 80% นะครับ ตัวเลขชุดนี้จะมาด้วยกัน 80% นะครับ นี่นะครับ ก็คือเด่นนะครับ ตัวเด่นจับคู่นะครับ ตัวเด่นจับคู่ก็มี 42 นะครับ 45 46 นะครับ 52 51 56 นะครับ นี่เป็นตัวเลขจับคู่นะครับ ตัวเลขเด่นจับคู่พิเศษนะครับ ที่เด่นให้นะครับ เด่นให้จังไรครับ เด่นเพิ่นมักนะครับ เพิ่นมัก ก็มี 45 กับ 56 นะครับ 45 กับ 56 นะครับ นี่ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับ 15 งวดนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับ 15 งวดไม่เคยพลาดนะครับ ตัวเด่น 15 งวดไม่เคยพลาดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้เป็นงวดวันที่ 1 นะครับ เป็นงวดวันที่ 1 นะครับ
มีนาคม
มี คอนะครับ 1 มีคอ 65 นะครับ ตัวเลข 1 มีคอ 65 นะครับ นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ที่ติดต่อทางแอดมินนะครับก็ตัวเลข 1 มีคอ 65 นะครับ ตัวเลข 1 มีคอ 65 นะครับ นี่นะครับ ตัวเลขวันที่ 1 มีคอ 65 นะครับ นี่เป็นเบอร์ติดต่อนะครับ 0879235936 นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อทางช่องนะครับ ก็คือ อยากจะเข้ามาสอบถามนะครับว่าเพิ่นเน้นตัวใดนะครับ อยากจะเข้ามาสอบถามว่าเพิ่นเน้นตัวใดให้นะครับ ก็คือตามที่บอกนี่นะครับเนาะ45 กับ 56 นะครับ ที่เพิ่นเน้นแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้นะครับ ก็คือจับคู่เด่นนะครับ 42 นะครับ 45 46 52 51 56 นะครับ นี่เป็นตัวที่เพิ่นจับคู่ให้นะครับ ส่วนจับคู่รองนะครับ จับคู่รองคือแถวล่างนี่นะครับ แถวล่างตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขรองก็จะมี 0 2 3 6 8 9 นะครับ 0 2 3 6 8 9 นะครับนี่ แล้วก็รองเด่นนะครับรองเด่นก็คือ3นะครับ3ตัวเดียวรองเด่น3ตัวเดียวนะครับ3ตัวเดียวนะครับ แล้วเพิ่นก็มาจับคู่ให้นะครับลองจับคู่นะครับ3 6นะครับ3 2 3 8 3 9นะครับ3 2 3 6 3 8 3 9นะครับ นี่เป็นตัวรองจับคู่นะครับ ลองจับคู่พิเศษนะครับ จับคู่พิเศษให้อีก จับคู่พิเศษให้อีกก็คือ3 2 นะครับ ลองจับคู่พิเศษนะครับก็คือ32นะครับลองจับคู่พิเศษให้ก็คือ32นะครับ หลายคนอาจจะงงนะครับหลายคนอาจจะงง ว่า เพิ่นจับจังไดเพิ่นเอาตัวเลขเด่นเอาตัวเลขเด่นมาแต่ไสนะครับอันนี้ก็เป็นความลับนะครับเนาะเพิ่นก็บ่บอกว่าเพิ่นได้มาจังไดแอดมินก็พยายามสอบถามนะครับว่าตัวเลขเด่น ไปเอามาจากไหนนะครับแอดมินสอบถามนะครับว่าตัวเลขเด่นไปเอามาจากไหนนะครับเพิ่นบ่บอกนะครับเพิ่นบอกแต่สูตรที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับสูตรที่ เพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วก็เข้ามา15งวดนะครับงวดนี้น่าจะเป็นงวดที่16นะครับงวดที่16นะครับงวดนี้น่าจะเป็นงวดที่16นะครับ ก็คือ15งวดไม่เคยพลาดนะครับงวดนี้น่าจะเป็นงวด ที่16นะครับ ก็คือน่าจะเป็นงวดที่16นะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นงวดที่16นะครับ แล้วก็ เราจะแอดมินจะอธิบายให้ฟังนะครับอีกเทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีเด่นนะครับเด่นมี1มี4มี5มี7นะครับเด่นมี1มี4มี5มี7นะครับ รองมี0มี2มี3มี6มี8มี9นะครับนี่เป็นตัวเลขรองนะครับ ตัวเลขรองมีรองพิเศษขีดเส้นใต้ให้ตัวเดียวนะครับก็คือ3นะครับรองพิเศษขีดเส้นใต้ให้ตัวเดียวก็คือ3นะครับก็คือ ว่าง่ายๆนะครับ ผู้ใดมัก 4นะครับมัก4ตัวเดียวของเด่นนะครับก็จับมาใส่3ตัวเดียวนะครับผู้ใดมัก5นะครับ5ข้างบนนะครับก็จับมาใส่3ตัวเดียวนะครับชอบ7นะครับ7ก็จับมาใส่3ตัวเดียวนะครับชอบ1 1ก็จับมาใส่3ตัวเดียวนะครับก็คือให้เอาข้างบนนี้ลงมาใส่3นะครับ เอาตัวไหนก็ได้นะครับลงมาใส่3นะครับ ลงมาใส่3นะครับก็คือ จะเป็นตัวเลขนะครับก็จะเอาตามที่ เพิ่นบอกมาจังสั่นนะครับแล้วก็คือให้เอาข้างดึงข้างบนแล้วมาใส่3นะครับชอบ7ก็เอา7มาใส่3ชอบ5ก็เอา5มาใส่3ชอบ4ก็เอา4มาใส่3ชอบ1ก็เอา1มาใส่3นะครับส่วนตัวเลขเด่นนะครับเด่นที่เพิ่นเขียนให้นะครับเด่นก็จะมี42นะครับ45 46 52 51 56นะครับ เด่นพิเศษขีดเส้นใต้นะครับก็จะมี45กับ56นะครับแล้วก็ส่วน ตัวเลขรองนะครับรองมี36 32 38 39นะครับ รองมี32 36 38 39นะครับ นี่ก็เป็นรองพิเศษขีดเส้นใต้ให้นะครับ ตัวเดียวก็คือ32นะครับ รองพิเศษขีดเส้นใต้ให้ตัวเดียวก็คือ32นะครับเนาะ แล้วก็เป็นงวดวันที่1นะครับมีนาคม65นะครับ เบอร์ติดต่อมาทางแอดมินนะครับ 0879235936 นะครับก็ตามนี้นะครับเนาะ
ค่ะยกให้ FC ดูค่ะ
ก็คือนี่นะครับก็คือ
ถ้ายกขึ้นเดี๋ยวจะถ่าย
ภาพชัดอยู่นะครับเนาะ
ค่ะชัดอยู่ค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามและรับชมทางช่อง ฝนพารวยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับรวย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 
ค่ะ